สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการพิเศษ ราคาทองคำอาทิตย์หน้าครับ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 พฤศจิกายน 2563 มาว่ากันที่ปฏิทินเศรษฐกิจอาทิตย์หน้ากันก่อนครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า speculator หรือว่านักเก็งกำไรเนี่ยเขาจ้องแน่นอนครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันมีหลาย ๆ ประเด็นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมีตัวเลขประกาศหมดเลยนะครับ แล้วก็มีประเด็นต่างๆ อย่างเช่น ตัวเลขนะครับดัชนีผู้จัดการผู้จัดซื้อในภาคการผลิตมาก่อนเลยครับ พรุ่งนี้นะครับสหรัฐยุโรป แต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยน่าจะมาเริ่มจากวันต้องบอกว่าเป็นวันพุธครับ เพราะวันที่3เนี่ยเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยแน่นอน แต่เขาจะนับคะแนนกัน ตอนก็เรียกว่าเช้าวันที่ 4 บ้านเรานั่นแหละครับ ซึ่งโดยประวัติเนี่ยในท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับว่าราคาทองตอนนั้นนี่มันเป็นยังไง ก็แน่นอนครับ วันพุธเป็นต้นไปเนี่ยมีประเด็นแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับประธานาธิบดีคนใหม่สหรัฐรวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจครับ ดัชนีผู้จัดการผู้จัดซื้อเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นภาคของบริการนะครับ ไปวันที่ 5 ครับ มีการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก็มาตราดอกเบี้ยนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะคงไว้เนี่ยนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดต้องจับตาประเด็นนี้เช่นเดียวกัน จริงๆเนี่ยวันที่ 5 มันเป็นช่วงตี 1ตี 2นะครับ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆเขาจะลงไว้ที่เป็นเช้าวันที่ 6 แต่ขอให้ทราบไปขอให้รู้กันนะครับว่าเป็นตี 1ตี 2ของวันที่ 5 ครับ แล้วก็มีตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐ รวมไปถึงวันที่ 6 ครับ เป็นสัปดาห์แรกของต้นเดือน ก็เป็นตัวเลขจ้างงานอีกตัวเลขนอนฟาร์มของสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าตั้งแต่ต้องบอกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์โดยเฉพาะตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์เนี่ยมีประเด็นมาโดยตลอด และตลอดทั้งอาทิตย์ครับยังคงเป็นที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละครับ เพราะไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐในอาทิตย์หน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตานักข่าวก็อยากจะสัมภาษณ์เนี่ยก็อยู่ในมุมที่ว่าจะรับมือกับเศรษฐกิจที่ถดถอยเศรษฐกิจที่แย่นะครับของสหรัฐยังไงในเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็สูงขึ้นทุกวันนะครับภาคธุรกิจต่างๆก็ยังจำเป็นจะต้องป้องกันการล้มละลายก็ต้องการที่จะหาแหล่งเงินทุนที่ดอกเบี้ยต่ำๆจากธนาคารแห่งชาติสหรัฐอยู่ ก็ต้องเป็นมุมมองของนะครับประธานาธิบดีคนใหม่นั่นแหละ แน่นอนครับตลอดทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ยตัวแปรสำคัญที่สุดนะต้องบอกว่ายังคงเป็นยูเอสดอลลาร์นะแนวต้านเนี่ยเป็นแนวต้านเดียวแล้วครับตอนนี้ 94.65 ส่วนแนวรับจะเป็น 92.4 กับ 91.8 สำหรับอาทิตย์หน้าที่นักลงทุนจับตาครับ คราวนี้เราค่อยมาเริ่มย่อยกันนะครับในแต่ละประเด็นนะครับในแต่ละตลาดมันมีอะไรบ้าง ไปที่ตลาดหุ้นก่อนโดยเฉพาะดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าลงไปประมาณ 1,400 จุดครับคือตลาดหุ้นโดนแรงเทขายออกมาหลังจากที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่ายืดเยื้อต่อไปดีไม่ดีเนี่ยอาจจะไปถึงปีหน้า ซึ่งแน่นอนครับในหมวดของนักเก็งกำไรเองตอนนี้เนี่ยถือขายทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ส NASDAQ Future นะครับ และ S&P 500 โดยเฉพาะดาวโจนส์กับ NASDAQ ครับมีการเพิ่มสถานะซะด้วยซ้ำก็คือ short หรือถือฝั่งขายเข้าไปเป็นพันสัญญา ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ขายถือเพิ่มเป็น 5,000 สัญญา เกือบ 10% นะครับที่เขามองว่าตอนนี้เองเนี่ยในเมื่อมาตรการเศรษฐกิจยังไม่ออกเนี่ย มันมีโอกาสให้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาก่อนก็คือขายลงมาก่อนครับ ซึ่งแน่นอนครับ ประธานาธิบดีคนใหม่มาก็ใช้นะครับเขาเรียกว่าถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับที่มาให้ข้อคิดเห็นหรือเป็นประจักษ์พยานกับคณะกรรมการบริหารการธนาคารของสภาคองเกรสเนี่ยง่ายๆฮะก็บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวนั่นแหละแต่ยังจำเป็นจะต้อง อาศัยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะครับแต่มันสวนทางกันนิดนึงจากข่าวนี้ที่เพิ่งออกมาเนี่ยต้องบอกว่า เอาว่าเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเลยครับในรูปคุณมิกแมคคเนลนะครับเป็นสวทางฝั่ง Republican นะครับก็บอกว่า เนื้อของมันก็คือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับน่าจะเร็วที่สุดเนี่ยก็คือต้นปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นต้นปีหน้าจริงๆเนี่ยราคาทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ลงก็ดีแล้ว นะครับเพราะว่าจริงๆมันยังมีเวลาอีกเดือน2เดือนแต่มันจะต่างกับตลาด Gold Future แล้วก็ Silver Futures ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยฮะ ลดลงแค่ 970 contracts หรือสัญญานะครับสำหรับนะครับนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรที่ถืออยู่ตอนนี้นะครับ1สัญญาประมาณ200บาททองเนี่ยตอนนี้ 484,634 บาททองเนี่ยตีเป็นทองไทยแล้วกันแล้วก็คูณ200เข้าไปดูครับก็ถือกันเยอะ นะมุมมองของนักลงทุนถ้าเป็นแบบนี้ในช่วง3เดือนข้างหน้าเนี่ย1สัญญามันอายุประมาณ3เดือนนะสำหรับ Gold Futures นะครับ ก็ยังมองว่าทองจะมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับสำหรับนักเก็งกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันกับ Silver ก็เหมือนกันก็ยังมองว่าขึ้นคือเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เขาใช้วิธีการ roll over นะครับหรือเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนพอสัญญาเดิมจะหมดอายุถ้ามุมมองเป็นแบบเดิม เขาจะใช้วิธีการ roll over คือไปถืออายุสัญญาที่มันไกลขึ้น นะครับอันนี้คือมุมมองของ Gold Future ก็ดีกับทองอยู่ครับแต่ ถ้าพูดในมุมมองของปัจจัยพื้นฐานก็คือระยะที่แบบว่า สั้นกลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เป็นกองทุน SPDR นะครับ ก็คือกองทุนที่ถือทองคำแท่งจริงๆไม่ใช่ Gold Future อะไรตรงเนี้ยตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีการขายลงมานะครับเพียงแต่ว่าใน ฐานก่อนหน้านี้ที่ 1,250 ตันเนี่ยนะครับยังขายลงมาไม่ถึงเพราะล่าสุดเนี่ย 1,257 ตันคือต้องบอกว่าขายเล็กน้อย ไม่ได้เยอะมากมายและก็ยังถืออยู่นะครับสำหรับปัจจัยพื้นฐานที่เกี่ยวกับราคาทองคำซึ่งจะดูภาพรวมทั้งเดือนเลยนะตุลาที่ผ่านมาเนี่ยขายกันแค่10ตันมันไม่ใช่อาทิตย์หนึ่ง10ตันนะ ถ้า4อาทิตย์ก็40ตันอะไรทำนองนี้คือทั้งเดือนเนี่ย10ตัน แบบนี้เนี่ยยังคงแบบว่า ยังขายเล็กน้อยครับเพราะถ้าดูย้อนหลังไปเนี่ยตั้งแต่ เดือนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับแต่ละเดือนเนี่ยขายหมดประธานโทษซื้อหมดนะฮะมีเดือนนี้เดือนแรกครับที่ขายแค่11ตันที่เหลือท่านเน็ตแล้วในแต่ละเดือนกองทุนของ FPDR นะครับซื้อและโดยเฉพาะเดือนเมษาซื้อไปเกือบ90ตันนะครับ พฤษภาก็60ตัน มิถุนาก็อีก55กรกฎาคม63ตันเนี่ยครับซื้อเยอะมาโดยตลอดเดือนนี้เดือนแรกเท่านั้นที่ขายออกประมาณ10ตัน ทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นการขายของกองทุน SPDR แล้วเราอาจจะตกใจนะก็ใช้รูปเดิมตั้งแต่เมื่อวานราคาทองคำอาทิตย์นี้ในรายการที่เราเจอกันไปแล้วเนี่ยไปเร็วๆก็คือโลกทั้งโลกตอนนี้นะ ในหมวดของกองทุนซ้ายมือเนี่ยถือกัน 3,880 ตันครับเกือบครึ่งหนึ่งเป็นของกองทุน SPDR ที่เหลือเป็นกองทุนอื่นๆครับ เอาเสียว่าตอนนี้มีแต่คนเก็บทองของจริงจะรูปแบบในรูปของกองทุนเองหรือแม้แต่นะครับ ในรูปแบบของโกหรือโกบาหรือคอยเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยอย่างที่ก็บอกไปเมื่อวานทำจุดสูงสุดใหม่ 2,067 เหรียญใช่ไหม และถ้าพูดถึงทองแท่งแล้วก็เหรียญทองคำแท่งก็ซื้อเพิ่มอยู่222ตันก็ไปเร็วๆนะฮะเมื่อวานเจอกันแล้ว กลายเป็นว่าตัวที่ขายลงมาคือประเทศไทยกับเราท่านที่ขายลงมาตอนที่ทองไป 30,000 นั่นแหละครับ หรือแม้แต่ธนาคารกลางแห่งชาติเองนะครับแต่เนมชื่อออกมาแล้วก็เป็นตุรกีกับอุซเบกิสถานเนี่ยคือย้ำตุรกีมากหน่อยเพราะช่วงนี้ตุรกีต้องบอกว่ามีเรื่องกับเขาไปทั่วทะเลาะกับสหรัฐไปทะเลาะกับกรีซในเป็นข้อพิพาทในเรื่องดินแดนทางด้านเกาะหรือดินแดนทางด้านการทะเลนะครับแล้วจะมีเรื่องกับรัสเซียอีกรวมทั้งไปเจอภาวะโควิด -19 ที่ก็ผู้ติดเชื้อก็ไม่ได้น้อย และล่าสุดแผ่นดินไหวอีกครับเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับสำหรับตุรกีในช่วงนี้นะครับนี่ยังไม่รวมพันธบัตรนะเพราะค่าเงินเขาอ่อนผิดปกติครับลองไปเช็คกันดูเมื่อวานเนี่ยนะครับสิ่งที่นักลงทุนก็กลัวตอนนี้เขากลัวการผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีการแรงเทขายทองคำที่สำรองเอาไว้ของตุรกีส่วนชาติอื่นๆยังนิ่งฮะ อันนั้นคือภาพรวมไปเร็วๆนะครับก็ ภาพรวมทั้งหมดของทองนะครับในถ้าโดยสรุปนะก่อนจะเข้าไปถึงหัวข้อถัดไปเนี่ย Gold Future เนี่ยเขามองว่า 1-2 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเขายังถือซื้ออยู่เขาก็มองว่าทองมีโอกาสจะขึ้นแต่ระยะสั้นมีการขายเล็กน้อยนะครับเพื่อทำกำไรระยะสั้นดึงเงินถือเงินสดแต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ เพราะบางส่วนบางท่านบางกองทุนเองก็อยากจะรอ ว่าผลการเลือกตั้งนี่แหละสำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ส่วนในประเด็นถัดมาก็ต้องข้ามฟากไปเรื่องของค่าเงินโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปบ้างครับเพราะมาเมื่อวานนะครับหรือว่าตลอดตอนเช้าวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะมันมีข่าวพาดหัวเกี่ยวกับอังกฤษครับ Prime Minister นะครับบอริส จอห์นสันประกาศล็อกดาวน์อังกฤษครับก็คือ shutdown ไม่ใช่ shutdown ขออภัย จำกัดการใช้ชีวิตในที่สาธารณะแล้วนะครับไม่ออกมาจากบ้านยกเว้น โรงเรียนจะเปิดอยู่โรงพยาบาลจะเปิดอยู่คือคุณไปเรียนได้คุณไปหาหมอได้หรือว่าคุณไปซื้อของจำเป็นนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละครับแต่จะปิดนะครับตรงพวกผับพวกบาร์พวกภัตตาคารที่มันไม่จำเป็นนะครับหรือว่าให้ทุกคนเนี่ยซื้อไปกินที่บ้านพูดภาษาชาวบ้านเริ่ม5พฤศจิกาจนถึงนะครับ1เดือนนะครับ2ธันวาคมก็คล้ายๆยุโรปครับยุโรปเริ่มวันพรุ่งนี้วันนั้นเนี่ยยุโรปหยุดกิจกรรมการค้าการขายอังกฤษหยุดกิจกรรมการค้าการขายแน่นอนครับตอนนี้เราจะได้เห็นมาตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ค่าเงินยูโรดอลลาร์แข็งค่าขึ้น หรือแม้กระทั่งค่าเงินยูโรที่เขามองว่าถือฝั่งซื้อเนี่ยนะครับในยูโรฟิวเจอร์สเองก็คือจะแข็งค่ามีการลดสถานะเกือบ 10% เห็นไหมครับ 5,513 contracts ส่วนค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับกลับกลายเป็นว่าพอ net settle net กันแล้วเนี่ยนะครับนักเก็งกำไรตอนนี้ อาทิตย์ที่แล้วถือเป็นหมื่นสัญญาว่า ค่าเงินปอนด์นะครับคือถือฝั่งซื้อนะครับก็มองว่าค่าเงินปอนด์จะแข็งค่าปรากฏว่าอาทิตย์เดียวครับ กลับหน้าและลดสถานะฝั่งซื้อกลายมาเป็นฝั่งขาย121สัญญาคือ settlement กันแล้วตอนนี้เขาเริ่มมองว่า ค่าเงินปอนด์จะอ่อนค่า ทีนี้ถ้าค่าเงินปอนด์อ่อนค่ายุโรปก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่ามันก็หนีไปพักที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ทองก็ US ดอลลาร์ นะมองภาพบอกเลยนะครับสองสกุลนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับถ้าเรามองว่ามันยังมีเขาเรียกว่าสินทรัพย์ชนิดอื่นอีกนี่อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลมันก็ safe haven เหมือนกันนะครับแต่ในมุมก็คือตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาขายมาโดยตลอด และนะครับดอกเบี้ยเนี่ยพยายามจะจูงใจคือพยายามจะขึ้นเพียงแต่เนื้อในข้างหลังนะครับพอเรามาคิดผลตอบแทนที่แท้จริงของตลาดพันธบัตรตอนนี้นะก็ยังไม่จูงใจครับ เพราะผลตอบแทนที่แท้จริงโดยเฉพาะพันธบัตรอายุ10ปีมันต้องลบด้วยเงินเฟ้อตอนนี้ยังติดลบอยู่เลยครับต่ำสุดเนี่ยติดลบ 1.08% นะก่อนหน้านี้ที่ทำให้ทอง มีจุดสูงสุดมาในช่วงสิงหาคมเนี่ยตอนนี้ที่ทองลงมาเพราะว่าดอกเบี้ยพันธบัตรเขาปรับตัวขึ้นครับตอนนี้ติดลบนะผลตอบแทนที่แท้จริงอยู่ที่ลบ 0.86% นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้มันก็ยังไม่จูงใจในเม็ดเงิน ที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดพันธบัตรครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เราจึงได้เห็นว่าตอนนี้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหรือ safe haven ที่เขาเข้าไปซื้อนะครับหรือแม้แต่เข้าไปแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือเป็นเงินสกุล US ดอลลาร์อย่างเดียวทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเข้านั่นแหละแต่ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เราก็เลยต้องมาจับตา ค่าเงิน US ดอลลาร์เป็นพิเศษนะครับนี่คือเหตุผลทั้งหมดเพียงแต่ว่านะมันค่าเงิน US ดอลลาร์ถ้าลองตั้งคำถามลงไปนะก็คือว่ามันดีหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงตอนนี้มันเข้าอย่างนี้เพราะเราก็ลงไปฟังคอนเทนต์ฟังข่าวฟังรายงานเนี่ยจะพังแหล่ไม่พังแหล่เพราะดันพิมพ์เงินออกมาไม่สำรองทองคำนะอย่างที่เรียนมาโดยตลอดคือต้องแยกประเด็นก่อนนะพังเนี่ยพัง แต่มันพังเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราค่อยมาจับกัน และแน่นอนนะครับว่าพังก็คือการอ่อนค่าหรือด้อยค่าเพราะก่อนหน้านี้อยู่แถวๆ103ครับมีนา103อยู่เลยนะครับแล้วก็อ่อนค่ามาโดยตลอด ทีนี้การอ่อนค่าคุณผู้ชมก็จะเห็นนะมันในตลาดก็มีนักค้าเงินอยู่ตราบใดก็ตาม US ดอลลาร์ยังเป็นสื่อกลางในการรับชำระหนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะค้าขายระหว่างประเทศหรือค้าขายกับใครก็ตามเนี่ยถ้าคุณชำระหนี้ได้ด้วย US ดอลลาร์ แน่นอนมันก็จะมีความต้องการที่จะได้ซื้อหรือแลกเปลี่ยนกัน เพราะฉะนั้นเวลาถูกๆมันก็จะมีนักค้าเงินนักเก็งกำไรอย่างคุณจอร์จโซรอสพวกนี้เป็นนักค้าเงินนะที่เขาบอกว่าเป็นพ่องดทางการเงินแบบนี้ถูกก็ซื้อพาไปขาย ถูกลงมาเมื่อไหร่ก็ซื้อพาไปขายก็ตามรูปนะครับพอมีแรงซื้อกลับเข้ามามันก็เป็นเรื่องอุปสงค์และอุปทานมันก็แข็งค่ามากขึ้นแต่ถ้าเขาขายค่าเงินแล้วเขาเปลี่ยนไปถือเงินสกุลอื่นมันก็อ่อนค่าเหมือนเงินสกุลปอนด์เงินสกุลของยูโรเห็นไหมครับในช่วงนี้นะจากสถานการณ์ที่ shutdown ล็อกดาวน์เศรษฐกิจเองเนี่ยไม่ดีแบบนี้ค่าเงินก็อ่อนค่าเลยหนีมาที่สินทรัพย์เสี่ยงต่ำหรือ safe haven มีอะไรมีทองกับ US ดอลลาร์แต่ทองแพงไป เลยเข้ามาที่ US ดอลลาร์ครับเพราะฉะนั้นเส้นที่ 94.65 คือเส้นแนวต้านทางปัจจัยเทคนิคครับคือเส้นที่ขีดไปล่าสุดเส้นนี้เลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยเส้นนี้ครับอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดแล้วว่าราคาของค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้กำลังแข็งมาเนี่ยจะผ่านไปได้ไหม ถ้าเขาทะลุมาได้ครับคือมันจะตีความว่า สถานการณ์ของทางฝั่งยุโรปแย่และทางฝั่งสหรัฐไม่น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเวลาอันใกล้ถึงแข็งค่าต่อเงินอาจจะไหลเข้ามาพักและอาจจะทำให้เขามาทดสอบแต่ถ้าทะลุ 94.65 นะครับผมมองว่าแนวต้านถัดไปมันอยู่แถวนี้ครับ 96 พอดีครับอาจจะขึ้นมาแถวนี้ก็ได้ นะครับมันมีปัจจัยภายในประเทศคือประธานาธิบดีคนใหม่ยังไม่กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละครับและปัจจัยภายนอกประเทศก็คือว่าทางฝั่งยุโรปแย่ต่อค่าเงินอ่อนค่าต่อตลาดหุ้นลงต่อนั่นคือเหตุผลครับ แต่ในทางกลับกันล่ะ ถ้าสมมุติว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐมาเนี่ยก็ทำบอกว่าตามที่ได้หาเสียงไว้โดยเฉพาะ President Trump เองนะครับ ที่ตอนนี้ก็บอกว่าถ้าเข้ามาแล้วก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจทันที และกระตุ้นเยอะด้วยกระตุ้นเยอะด้วย US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าเนี่ยครับภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ของค่าเงินนะโดยภาพรวมเลยเป็นที่มาที่ไปว่าแนวต้านแรกก่อน ที่สำคัญที่สุดก็ 94.65 ถ้าแข็งค่าไปต่อเราจะได้เห็นเขาว่าไปถึง 94.65 เนี่ยก็ได้เห็นแล้วนะ ผมเชื่อว่า 1,850 ก็หนาวๆร้อนๆแล้วนะถ้าไปต่อถึง 96 เราอาจจะได้เห็นทองถูกกว่านี้ แต่ในทางกลับกันถ้าปัจจัยภายในประเทศและภายนอกประเทศส่งผลให้ค่าเงิน US ดอลลาร์อย่างที่ได้เรียนมาเนี่ยอ่อนค่านะครับอันนี้ทองก็ปรับตัวขึ้นได้ นั่นคือประเด็นต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าประจำอาทิตย์สำหรับช่วงที่ผ่านมาแต่ อาทิตย์หน้ามันมีประเด็นสำคัญคือช่วงการเลือกตั้งด้วยครับมันเข้ามาอีกแล้ว นะครับทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยนะครับขอบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้สมัยที่คุณฮิลลารีคลินตันนะครับกับ President Trump เนี่ยคนปัจจุบันเขาเลือกกันตอนนั้นเนี่ยทองเนี่ยยิ่งกว่าผันผวนอีก นะครับต้องไปค้นราคามาและให้คุณผู้ชมดูครับตามรูปเนี่ยเขาเลือกกัน4ปีที่แล้วคือวันที่8พฤศจิกายน ทีนี้วันรุ่งขึ้น จึงมีการนับคะแนนกันเกิดขึ้นครับคือวันที่9เดือน11ปี2016ปรากฏว่านะครับจุดสูงสุดและก็จุดต่ำสุดเนี่ย หลงโจ้งไปกลับแล้วนะครับ69เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวครับอันนี้คือเอาเมาส์ชี้แล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ใช่ไหมพอเอาเมาส์ออกเนี่ยคุณจะเห็นไส้เทียนระดับแบบนี้ครับ นี่คือนะครับนี่คือทองที่จริงๆไม่ได้ไปไหนครับดูราคาปิดนะครับดูแท่งเทียนเนี่ย นี่คือแท่งจริงๆอ่ะปิดแค่เนี้ยส่วนต่างแต่ไส้ครับมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงระหว่างวันระหว่างนับคะแนนกันเนี่ยต้องขอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผันผวนที่สุด เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสมมุติว่านะเราจะตีความก่อนนะ เอาว่าวันนับคะแนนเนี่ยมีแน่ผันผวนเพราะฉะนั้นมือใหม่ๆที่ยังไม่ชัวร์เล่นสั้นไม่เป็นแบบไล่ราคาเทคแล้วเหมือนเก็งกำไรไม่เป็นอ่ะไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยคนที่อยู่ในตลาดมาก่อนหน้านี้แล้วผมไม่ห่วงท่านมีประสบการณ์มาชัวร์ นะครับเวลามันขึ้นจะไล่ราคากันไปกำไรนิดๆตีหัวเข้าบ้านปึ้งออกมาถ้าไปต่อก็ไล่กันต่อหรือรอย่อลงมาลึกๆแล้วเข้าใหม่อันนี้ผมไม่ห้ามนะครับผมเชื่อว่าท่านมีประสบการณ์เอาตัวรอดได้แต่มือใหม่ๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับอย่างที่เห็นไปนะครับพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ลงลงลงและถ้าเทียบดีๆจากประวัติย้อนหลังที่ผ่านมาถ้าทองมันจะลงอ่ะทำยังไงมันก็ลงครับ 1,340 เหรียญเห็นไหมครับไปทดสอบไฮของเก่าเนี่ยเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับ ลงมาทำจุดต่ำสุดตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ 1,140 เหรียญลงมาเท่าไหร่ครับ200เหรียญนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่าลงวันเดียวเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นถ้าทองมันจะลงมันจะลงเองครับลงมาเพราะอะไร US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นตลาดหุ้นดีขึ้นตอนนั้นทองหมดเลยทิ้งหมดเลย เพียงแต่ สถานการณ์ในณวันนั้นเองกับปัจจุบันมันต่างกันเพราะวันนั้นเนี่ยนะครับเขาถือ SPDR ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะ800ตันแต่เชื่อได้เลยว่าตอนนั้นนะครับ ถือทองทุนอยู่ทองแท่งอยู่ไม่เกิน 1,000 ตันครับแต่ณปัจจุบันนะครับกับเขาเรียกว่า ภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่เกิดขึ้นมัน 1,257 ตันเนี่ยครับมันคนละเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ปัจจุบัน แน่นอนความนะครับรวมความก็คือว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้มันอาจจะลงก็ได้จริงๆน้ำหนักเนี่ยทองมันควรจะขึ้นต่อเพราะ เศรษฐกิจอย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปว่าแย่เศรษฐกิจถดถอยเพียงแต่ตอนนี้ US ดอลลาร์มันราคาถูกเขาก็เลยเลือกที่จะไปพักเงินก่อน และระยะสั้นเองเนี่ยสมมุติว่าถ้าสหรัฐบอกว่านะต้นปีหน้าถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ยุโรปเดือนหน้าก็จะกระตุ้นอยู่แล้วครับเพราะนั้นเนี่ยมีโอกาสให้ค่าเงินยูโรอ่อนลงได้1เดือนเนี่ย และค่าเงินยูโรดอลลาร์อาจจะแข็งค่าใน1เดือนแล้วไปเดือนมกราค่อยอ่อนค่าก็ได้คือ1เดือนเนี่ยนะครับมันมีความหมายกับนักเก็งกำไรมากครับมันสามารถทำรอบได้พูดภาษาชาวบ้านทั่วโลกในส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักเก็งกำไรเป็นส่วนใหญ่แล้วกันส่วนถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่มือใหม่เข้ามาเป็นระยะกลางระยะสั้นต้องรออดทนและติดตามเทรนด์ดีๆนั่นคือภาพรวมที่1สำหรับนะอาทิตย์หน้าครับก็ข้อมูลเก่าวันเดียวก็69นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเดือนเดียวก็200เหรียญนะครับถ้าทองมันจะลงก็จะเป็นแบบนี้ส่วนจะขึ้นจะลงเนี่ยเราก็กลับมาดูภาพของเรานะช่วงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรได้บ้างผมก็บอกว่า ถ้า นะครับสมมุติว่าราคาจะขึ้นจะลงเนี่ยแท่งเทียนจริงๆราคาเปิดราคาปิดอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังและสิ่งที่นะครับมันจะเย้ายวนมือใหม่ๆก็คือไส้มันจะเป็นไส้ที่ลงมันจะเป็นไส้ที่ขึ้นแบบนี้เนี่ย นะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ นะครับในวันเก็งกำไรได้คุณต้องรู้จักการตีหัวเข้าบ้านนะครับ หมายถึงว่าเล่นมีกำไรปุ๊บออกในวันได้ก็ออกสำหรับคนที่มีความชำนิชำนาญส่วนท่านที่เป็นมือใหม่ๆยังอ่านตลาดยังอะไรยังไม่ออกนะครับ เฉยไว้ก่อน อยู่นิ่งๆครับดูราคามันวิ่งกันก่อนว่าวันเดียวมันจะประกาศกี่ครั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะวันนั้นนะอาจจะผิดก็นะ ผมว่าเกิน20ครั้งราคาสมาคมครับวันนั้นที่คุยกันเนี่ยเฉพาะครึ่งเช้าเองเนี่ยทำคอนเทนต์กันเหนื่อยมากตอนนั้น นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมันเป็นในระหว่างวันที่เห็นไส้เทียนแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในรูปนะครับมันเป็นเพียงแค่นักเก็งกำไรเขาเล่นกันไม่ว่าขึ้นหรือลงนะครับแต่สถานการณ์ที่ จะทำให้ราคาทองลงจริงๆ หรือราคาทองขึ้นจริงๆจะต้องดูปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วย อย่างเช่นนะครับวันเลือกตั้งใครได้ก็ไม่รู้แต่ณวันเลือกตั้งเองสมมุติยุโรปประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วครับแบบนี้ลงได้จริงครับ เนี่ยมันต้องเอาปัจจัยพื้นฐานมาประกอบทั้งภายในภายนอกเพียงแต่ณวันนั้นเองเนี่ยตัวเลขนอนฟาร์มก็ยังไม่ออก ตัวเลขจ้างงานก็ยังไม่ออกมันแค่ได้ตัวประธานาธิบดีและถึงแม้ว่าจะแบบว่า bias เล็กๆ President Trump คะแนนนำอย่างนี้ค่อยเขา bias ลองแน่นอนครับเพราะแกจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อและก็เยอะด้วย นะครับเนี่ยครับภาพมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าในกลางฟังกับกันถ้าเป็นคุณโจไบเดนก็ยังไม่แน่ครับว่าจะเป็นยังไงเอาว่าน้ำหนักมากสุดนะ President มา President Trump มาแกคงจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อนั่นแหละจะวงเงินอยู่ที่ 1.2 1.6 1.8 มันก็เยอะอยู่ดีครับ ระดับที่เรียกว่าล้านล้านในขณะที่วุฒิสภาเนี่ยวุฒิสมาชิกก็มองให้500,000 ล้านก็พอเนี่ยเพื่อไม่ให้งบดุลของประเทศมันบานปลายไปเนี่ย President Trump มาเนี่ยอย่างล่าสุดก็ 1.8 ล้านล้านที่ยังคุยไม่จบแบบเนี้ย เขาเลย bias ว่ามันน่าจะขึ้นถ้า President Trump คะแนนนำส่วนถ้าคุณโจไบเดนมาเนี่ยเขาจะไม่กระตุ้นเศรษฐกิจเลยเหรอเราอาจจะตั้งคำถามแบบนี้ถึงว่ามันอาจจะเป็นว่าทองลงมาก่อนคำตอบคือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าการที่เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจเขาอาจจะประชุมนู่นประชุมนี่ประชุมนั่นดูสอบถามหลายฝ่ายนะครับดูแล้วทองมันแค่ลงมาก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาซื้อของถูกข้างล่างเนี่ยเพราะนั้นเองเนี่ยมันอาจจะขึ้นต่อถ้าประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละ หลักง่ายๆคือข่าวที่มันออกมารายงานที่มันออกมาทั้งหมดทั้งปวงมันกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันมี ระยะเวลาในการกระตุ้นกระตุ้นเร็วกระตุ้นช้ากระตุ้นเยอะกระตุ้นน้อย นะครับเอาเป็นว่าถ้าฝั่งของคุณโจไบเดนมาแล้วสวเขาเนี่ยได้เสียงส่วนใหญ่ด้วยเขาก็กระตุ้นและเยอะด้วย เพียงแต่ตลาดมันหามุมเล่นกันแค่นั้นเองมันไส้นี้แหละครับไส้เมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับใครอยู่ในตลาดนี้จะจำได้ดีว่าไส้เมื่อ4ปีที่แล้วก็หามุมลงทุนกันเองเพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมถ้าเป็นมือใหม่อยู่นิ่งๆครับ นะครับแต่ถ้าคุณมีทุนสัก20บาท5บาทคุณอยากเล่นได้แบบเนี้ยอันนี้ไม่ห้ามกันอยากจะลุ้นตลาดจากตะลองตลาดไม่ว่ากันส่วนมือเก่าๆรู้กันหมดแล้วนะครับอยู่ในตลาดมานานนะครับแต่โดยภาพรวมผมสรุปหน้านี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่โลกจับตาคือ US ดอลลาร์ครับ ถ้าเขาทะลุ 94.65 ขึ้นมาได้แนวรับแนวต้านถัดไปจะเป็น 96 ซึ่งมันจะทำให้ทองลงต่อลงลึกเพราะฉะนั้นไม้ที่ 3 ไม้ที่ 4 เราเตรียมไว้ถ้าเขาปรับตัวลงมานะครับสำหรับราคาทองทีนี้ US ดอลลาร์แข็งค่าคือเขาจะเลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนู่น มกรา ในทางกลับกันตอนนี้ยุโรปแย่และถ้าธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาก่อนแล้วครับ ปรากฏว่ามันยังมีเวลาให้แบบว่าทองเนี่ย เป็นปัจจัยเดียวกันคือทองลงมาด้วยปัจจัยดังกล่าวคือลงมาลึกๆแต่ในทางกลับกันล่ะ ยุโรปไม่ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่ะ President Trump มาที่ตลาดก็ยังเรียกร้องอยู่มาเนี่ยอาทิตย์หน้ากระตุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นไปก่อนได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะพูดถึงแนวรับแนวต้านครับที่เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเช็คตรงนี้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพอเบรกมาแล้วเนี่ยไส้เทียนนะเวลาเขา ไส้เทียนแล้วกันนะ 1,800 ครับจากราคาปัจจุบันก็ 1,850 ถูกไหม กับข้างบน 1,950 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะเล่นกับไส้เทียน เอาว่าไส้เทียนก่อนนะแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าผมมองตลาดก็มองเหมือนกันก็คือเท่าไหร่จาก 1,878 ก็บวกสัก70เหรียญแล้วกันนะ หรือลบหรือบวกสัก70เหรียญก็เรียกเป็นช่วงที่จะเล่นกันได้อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็ประมาณสัก 1,950 สำหรับการขึ้นไปและ 1,800 ถ้วนสำหรับการลงมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในตลาด Gold Future คุณ short ลงมาก็จะเล่นตีเข้าสั้นก็แถวๆ 1,810 1,820 พอแล้วลงมาแล้วพอปรับตัวขึ้นไปคุณก็สลับหน้าเป็น long อะไรทำนองนี้ที่ 1,800 หรือในทางกลับกันคุณ long อยู่นะ 1,950 หนึ่งก็พอแล้ว 1,940 1,935 พอแล้วรอเข้าไป 1,950 ไม่ผ่านเจอแรงเทขายมาอะไรทำนองนี้ครับ เป็นกลยุทธ์สำหรับการเล่นสั้นเพราะในกรอบของการเหวี่ยง 1,950 กับ 1,800 ถ้วนที่มองไว้ในวันนับ คะแนนเสียงของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ส่วน เมื่อใครได้มาแล้วนะครับใครได้มาเป็นประธานาธิบดีแล้วแนวโน้มของทองคำนะครับในภาพเดิมก่อนหน้านี้เนี่ย สำหรับเนี่ยที่จะสื่อใหม่ถึงภาพต่อไปเนี่ยก็ต้องมาดูครับว่าใครได้แล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะให้สัมภาษณ์ในวันที่เป็นประธานาธิบดีแล้วจะ เป็นยังไงคือภาพรวมมันก็ต้องไปดูต่อครับว่าเขาจะทำเร็วทำช้าแค่นั้นสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับของรายการราคาทองคำอาทิตย์หน้า ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดี